เนาะ
แม่นจ้า ปื๊ด
เก็บมาแต่เช้ามีดอกเดียวนะครับ
โอ้ดอกนี้เนาะ งามเลยจ้ะ
งามครับ
แดงกออีกจ้า
เด้อครับผม
จ้ะ
คามดอกง่ายเลย
อุ้ย
เห็ดอันนี้คือเกิดอยู่ดินไปเกิดอยู่เทิงต้นไม้ครับผม
เห็ดเผิ่งนกยูงพี่น้อง
นี่แน่ครับ
<laughs>
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
ม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนคือเก่าครับ
จ้า ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกันวันที่สิบสามจ้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้า พี่กัด
ป่าน้องเมฆครับผมป่าลางครับบ่ได้ขึ้นภูจองครับมื้อนี้อยู่ป่าลางครับผม
ขึ้นไปเมื่อวานก็เห็ดก็มีบ่หลายเนาะจ้ะ
แม่นครับผม
ก็เลาะน้ำปลาล่างนี่ล่ะพี่น้องว่าสิได้สิมานเห็ดหยังแน่จ้ะเห็ดก็เริ่มหายากแล้วจ้ะ ก็ไปตามรุ่นตามส้มก็ไม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะมื้อนี้สิได้พ่อแกงบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นเบิ่งครับว่าเห็ดสิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นใหม่ๆบ่ครับ ไปครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้า
ดอกแหลกแหงหวานครับเป็นเห็ดกออีกคือเก่าเด้อครับผม
จ้ะ ดอกพอดีเนาะ
นี่แหละครับ แม่นครับผมช่วงหน้านี้ก็สิ หาเล่มเห็ดกอเห็ดดินเห็ดแดงไปแล้วครับผม เห็ดละ
ยากแล้ว
เห็ดปวกยักษ์สิพอบ่พอเด้อพี่น้องลุ้นนำแม่กี้อีกคือเก่าครับผม
ดอกหนึงจ้ะ
อู้งามเนาะดอกนี้
จ้ะ
ขาคือเป็นแนวขาเป๋ๆ
อือ บักใหญ่นึงเด้อะขาเพิ่นเพิ่น อือเพิ่นขาวหน่อยอะ
เพิ่งเข้านอนแล้วนี่เนาะ
อุ้ยเป็นกอเลยสามดอกเลยจ้ะกอนี่แกงเสบด้วยจ้ะเนี่ย
เนาะ
แดงกออีกจ้า
อืม แม่นบ่แม่กิ๊ก
แม่นจ้า
โอ้เหลืออยู่เนาะครับ งามๆเลยครับ ดอกนี้ถือว่างามขนาดพี่น้อง
งามอยู่จ้ะ จ้ะ
โอ้นี่อีกดอกนึงครับ กำลังพ่นดินอีกคือเก่าครับมัน
แต่ว่าขาโอเค
ปาดดอกนี้ใหญ่งามขนาดครับผม
ได้บานด้วย
ได้บาน บานงามครับขาอวบๆแต่ว่าดอกแม่งเด่มน้อยๆนึงครับผม
จ้ะ
โอ้ยดอกนี้
โอ้
แดงแป๊ดเลยแต่ว่าหางหน่อยเนาะ
จ้ะ โอ้ดอกนี่เนาะ งามเลยจ้ะ
งามครับ แต่ห่างหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ เพิ่งขาวหน่อยจ้ะ เป็นดอกหน่อยเนาะ
อ้าวเฮ็ดเพิ่นแอแล้วเมื่อกี้
ขาลายอยู่ข้างทางเลยจ้ะ
โอ้ยดอกงามอยู่ตัวละเมื่อกี้
ขาแบบสวย มันกินข้าวเสาบ่เมื่อกี้ขึ้นลอย
เอาขาวดินครับผม
ดอกงามๆนี่แหละ
แม่นครับผม ช่วงนี้เฮ็ดอึดเด้อพี่น้อง
เอาทุกเห็ดจ้ะ โอ้ อยู่ไหนครับเมื่อกี้อยู่มาถึง
<laughs>
จ้ะ
ขายาวดีเนาะ
จ้ะ
ปาดดอกนี้
ปาด
<laughs> เอาได้บ่เมื่อกี้
มามาดูก่อนจ้า
ดอกใหญ่แฮง โอ้ย
แต่อยู่ได้หลาย
ได้อยู่บ่
จ้ะนี่มันบอกห้อยเดือกัดขาพี่ขาด
เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
ดีนี่อีกดอกนึงจ้ะ อุ้ย ขาคือเป็นคือสีสองขา
โอ้ยอยู่ในหางใต้หางไหมเนาะเมื่อกี้
อืม หลีอยู่นี่ละ
เอาดอกงามอยู่ครับ
เมื่อกี้เห็นเข้าจ้ะ โอ้
เอาพี่น้องบาด ขออีกหนึ่งดอกครับผม
โอ้ยคือดอกใหญ่แท้
ดอกนี้ดอกงามๆเลย เนาะ
งามจ้า อืด
เก็บมาแต่เช้ามีดอกที่ละงามกว่าหมู่พี่น้อง
ใหญ่ก็บ่
แม่นครับ
บ่ดอกอื่นใหญ่ก็มีกับ บ่ตูม
แดงหนาครับผม โอ้แดงหนามื้อนี้ก็ เห็นดอกมันบานก่อนครับ
จ้ะ
โอ้พี่น้องเฮ็ดปอกบานแหวงเบิด ครับ
บานจ้าเนาะ
ได้ถอนแล้วเลยเนาะ
ถอนเลยจ้าบานแล้ว แกงบ่ได้ก็สิไปปั่นเห็ดเจือ ไว้ข้างบ้านหั่นล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่น แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดปวกนี่เพิ่นเกิดไว้อยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ เห็นป่าเพิ่นเอาไปปั่นไว้สวนยางเพิ่นมันก็เกิดอยู่เด้ครับพี่น้อง
เนาะนี่ดอกน้อย
เอาเอาดอกเถาดอกบาน
ดอกบานนี่ละ
แก่ๆไปปั่น แล้วก็เอาไปโห้ยน้ำปลายาง
จ้ะ
เกิดอยู่ครับ
อีกดอกนึง แม่งกินเนี่ยบ้านเถาแห้งแต่ว่าแม่งกิน เอาพี่น้อง แปลกแท้ละค่ะพี่น้อง
แปลกบ่ครับ
อุ้ย
เห็ดตัวนี้เคยเกิดอยู่ดินไปเกิดอยู่เทิงต้นไม้ครับผม
เฮ็ดเพิงนกยูงพี่น้อง
เบิ่งแหน่ครับนะ
<laughs> กอดออดปอดเดี๋ยวกอดกกใหม่จ้ะ
โอ้ยเบิ่งแหน่ครับ
แน่นอิงติ่งเนาะ
แม่นครับ
โอ้นี่ขึ้นต้นใหม่ก็เอาเจ้าคือเก่า
<laughs>
เฮ็ดปวกจะเหลือเพิ่นดอกหนึ่ง เห็นแตะห้อยเพิ่นเขี่ย
อืม
ขาวดินจ้าโอ้ยเห็ดขาวดินก็ยังหายากเลยจ้ะ
มื้อนี้หายากสุดๆเด้อพี่น้อง
พอแกงบ่เนาะจ้ะ
ไปหาไปเรื่อยๆครับผม โอ้ขาวดินครับ มื้อนี้เล็มเห็ดขาวดินไปแกงน้ำครับพี่น้อง
ขนาดขาวดินยังถือกินเลยมีดอกนึงอ่ะ ดอกนี้สมบูรณ์แบบอยู่จ้ะ เห็ดแดงดอกสวยๆจ้ะ เห็ดแดงจ้า เห็ดแดงบางนะพี่เนาะ อีกดอกจ้า เห็ด หายากคักจ้ะ
อืมผึ่งขาลายครับผม
ตามหา
จังหวะดอกหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
น่ารักอยู่อ่ะ เห็ดผึ่งแดงบ่
ผึ้งแดงคามดอกง่ายเลยพี่น้อง
ออกแตะยามเลยเนาะจ้ะ
แต่ก็ยังบ่ทันเฒ่าเด้เนาะ
ขาตันตัวละจ้ะ
อืม
ดอกเดียวแม่
ผึ้งเหลืองหน่อยเนาะ
จ้ะ
โอ้อันนี้ช่วงเฮ็ดเอิด
<laughs>
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดอึดพี่น้องเลย <laughs> ก็ผิด
กินก็ว่าถือ
โอ้ยไปย่างหาไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ หาป่นเปลี่ยนอยู่แถว ป่าน้องเมฆคือเก่าครับผม
อีกดอกนึงจ้ะ เมื่อกี้ก็บอกผิดบอกถือเลยพี่น้อง
เฮ็ดอึดหลายพี่น้อง
นี่ไอ้
เฮ็ดแดงก็งามอยู่ดอกครับผมพอได้แกงได้หยังไปครับส่วงเฮ็ดบ่ค่อยมีครับผม
จ้ะ ฮะพอได้พอนะพอยังไม่ใหญ่เนี่ยแหละเนาะไอ้เนาะดอกจุ้มเพื่อนจ้ะ
แม่นครับผม
พอบ่ขาดคลิปขาดมือจ้ะพี่น้อง พี่ไอ้ จ้ะ อีกดอกนึงไอ้ ใส่เพิ่นสีงามๆเนาะ
งามอยู่เนาะ แม่นครับ
จ้ะจุ้มสวยๆจ้ะ อีกจ้ะ ให้แดงล้างสามจ้ะอันนี้
อืมเฮ็ดเหมือนเอพี่น้อง
ขาลายไอ้
เหมือนเอขาลายอันเดียวกันล่ะครับผม
เอ็ดทานไป
นี่ โอ้เฮ็ดเปิดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยว
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มันสิพากลับบ้านแล้วครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวข้ามาแล้วเนาะ
แม่นครับหาจนว่าได้ครับพี่น้องมื้อนี้
หาเบิกคือหมอง หาเบิกคือหมองคือบอลละจ้ะ
แม่นครับ
ฟังน้องไหม
ก็รอเบิ่งว่าสิออกเฮ็ดใหม่ก็บ่ทันเห็นอยู่ครับพี่น้อง ก็ยัง
แดงข้ามก็เห็นดอกเดียวเนาะว่าเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ครับ นี่คือเก่าอยู่ครับท่านออกพี่น้อง <laughs> ไปครับทารุ่นมือไม้ไปเรื่อยๆครับผม
ไปสรุป
ไปสรุปผลงานเมื่อกี้กับพอกี้รถคือเก่าครับผม อากาศก็เอาห่อนขึ้นมาเบิดแล้วครับผมไปครับผม เอาสรุปผลงานเลยครับผมมื้อนี้ ว่าเมื่อกี้จะไล่ไปไหนเมื่อยหลายห่อนแดดครับมานั่ง <laughs> อยู่ผมครับผม ได้ก็ขึ้นได้ก็แดดครับผม
จ้าสำหรับผลงานมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง ก็ได้ พอได้แกงนี่ละจ้า โดยรวมก็จะเป็นเห็ดแดงกอเนาะส่วนส่วนมากส่วนมากจะเป็นแดงกอพี่น้องแดงกอแดงบาง
แดงกอแน่
แดงหนาก็บ่หลายค่ะเห็ดผึ่งข้ามผึ่งแดงข้ามก็ได้ดอกหนึงผึ่งแดงขาลายสองสามดอกจ้า ผึ่งนกยูงเกิดอยู่เทิงกกใหม่พี่น้องเอ้ยดอกเดียว เห็ดปวกก็ได้ จุ่มหนึงเนาะบานๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ว่ายไปแล้วเนาะจ้ะ จังไดก็ช่วงเฮ็ดไหว้ก็ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กนี่เด้อจ้ะ ฝากขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
แล้วก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากเพียงซ้ำนี้จ้า เอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทั้งการที่ชมครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม แม่กิ๊กพาลุยครับผมกลับบ้านครับผม